อันพระคุณแม่นับขนา
วัดสุทธาวาส เมืองริเวอร์ไซด์ รัฐแคลิฟอร์เนีย
เกินกว่า
ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน
ยากหา
ร่วมบำเพ็ญบุญวันแม่
ไหน
ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พ สุธาที่กว้างไกล
หล่อเสาเอกโรงทานวิเทศธรรมคุณ
ยัง ไม่
ทอดผ้าป่าสามัคคี
เท่าแม่
ทุนสร้างศาลาโรงทาน
นี
และร่วม้มุทิตาพระสอบได้ประโยคบาลีสนามหลวง
รวมแผ่นฟ้า มหา
ประจำปีพุทธศักราช 2559 โดยมีคุณธานีแสง้รัตน์กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส
นาที พระคุณ แม่นี มากเสียยิ่งกว่า
เป็นประธานเปิดงาน
ยามแม่
คุณชาญยุทธคุณยุพดีหัดวินยู
อุ่นท้อง
เป็นประธานหล่อเสาเอกศาลาโรงทาน
แสงทองมา เมื่อลูกเกิดมา
คุณเขมชาติคุณมนทาทิพย์ ชำนาญรบ
แม
ม่อบหมายให้คุณจริยาบุญญานิต
นั้น ยินด
คุณกันนิกาหนูแก้ว คุณกัลยามีศรี
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว
คุณเปรมฤดีโรจนอุทัย เป็นประธานนำทอดผ้าป่าทุนสร้างศาลาโรงทานวิเทศธรรมคุณ
้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้
งานเริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งถึงบ่าย
พัดว
3 โมงครึ่ง
ี
ในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมพุทธศักราช 2559 ในงานมีกิจกรรมร่วมบุญ
ยามหิวกระใดแม่ให้ หา
เช่นอาหารโรงทานฟรี 15 ร้าน
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี
ถวายสังฆทาน บูชาพระประจำวันเกิด
พระคุณแม่นั้น
เจ้าภาพอิฐหินดินทราย
อนันต์
และแผ่นทองดวงชะตาบูชาฤกษ์
เหลือที ผู้ใด
เจ้าภาพแผ่นทองสลักชื่อ
จะมี
ติดรอบผนังรัตนอุโบสถศาลา
เสมอนได
ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
้ แม่ทนอ่อนล้า
ตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 15 รูป
เลี้ยงมา
พิธีหล่อเสาเอกโรงทาน
จนใหญ่
พิธีมอบดอกไม้บูชาพระคุณแม่
แม่ยอมเหนื่อยกาย
พิธีมุทิตาพระสอบได้ประโยคบาลีสนามหลวง
หาเงินส่งเสียให้เรี ยน
ร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนปลดหนี้สงฆ์ชำระค่าก่อสร้างเดือนละ 100 เหรียญต่อเนื่องจำนวน
จงอย่าลืมคิดทด แท น
16 เดือน เป็นเงิน
คุณท่าน
1,600 เหรียญ
ก่อนบั้น
ติดต่อสอบถามและร่วมบุญเป็นเจ้าภาพต่างๆได้ที่
ปลา ย
วัดสุทธาวาส เมืองริเวอร์ไซด์
แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส
เบอร์โทร 951-360-3795
ใบ แก่ แผ่เนื้อเสียน
951-360-3495
ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน